สวัสดีวันที่ สาม กรกฎาคมนะคะ มาอัปเดตเรื่องราวในโลกของปีศาจแดงกับโอปอ all in กันนะคะ ข่าวแรกวันนี้ว่าด้วยเรื่องตลาดซื้อขายกันสักหน่อยกับนักเตะที่เป็นข่าวมาสักระยะหนึ่งแล้วสำหรับมัตไทเดลิกเซนเตอร์แบ็กจากบาเยิร์นมิวนิกนะคะ รายงานล่าสุดจากฟาบิซิโอโรมาโนเขาบอกว่าตัวมัตไทเดลิกเองนั้นไฟเขียวให้กับแมนยูสำหรับการที่จะย้ายมาร่วมทีมหลังจากที่แมนยูมีการติดต่อเจรจาไปที่แคมป์ของบาเยิร์นมิวนิกเงื่อนไขส่วนตัวไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่เรื่องของโครงสร้างของดีลมากกว่าว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร ขณะที่บาเยิร์นมิวนิกเองเพิ่งจะบรรลุข้อตกลงกับโยนาธานทาเซนเตอร์แบ็กจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะคะ นั่นก็น่าจะทำให้มัตไทเดลิกนั้นมีโอกาสในการย้ายทีมมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ว่ากันว่าค่าตัวที่ บาเยิร์นตั้งไว้เนี่ยอยู่ที่ราวๆ ห้าสิบ ล้านยูโรนะคะ แต่ว่าแมนยูก็พยายามที่จะต่อรองราคา แล้วก็อาจจะมีการเพิ่มเงื่อนไขในส่วนของการที่อ่ะเพิ่มโบนัสถ้าว่านักเตะทำผลงานได้ดีก็อาจจะรับส่วนนั้นไป แต่ถึงอย่างนั้นนะคะดูเหมือนว่ามัตไทเดลิกยังคงเป็นที่ต้องการของแฟนๆบาเยิร์นมิวนิกนะคะ เพราะว่าหลังจากที่มีข่าวว่าบาเยิร์นจะปล่อยมัตไทเดลิกให้กับแมนยูก็มีแฟนๆบาเยิร์นหลายคนเลยทีเดียวค่ะที่ล่ารายชื่อนะคะให้เข้าไปร่วมลงชื่อที่เว็บไซต์ change dot org เพื่อที่ต้องการรั้งตัวมัตไทเดลิกให้อยู่กับทีมต่อไป ซึ่งตอนนี้ก็มีมากกว่า หกพันสองร้อย คนแล้วค่ะ ในเนื้อหาของแฟนๆที่ออกมาเรียกร้องนะคะ เขาก็บอกว่ามัตไทเดลิกนั้นเป็นกองหลังระดับโลก แล้วก็น่าจะดีที่สุดในทีมด้วย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมมัตไทเดลิกถึงถูกเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ถึงแม้ว่าจะอายุ ยี่สิบสี่ ปีเนี่ย แต่ว่าก็มีอนาคตที่เฉิดฉายรออยู่ แล้วก็จะใช้ประสบการณ์ของเขาได้เต็มศักยภาพมากกว่านี้ด้วยในอนาคต แล้วก็ยังชื่นชมด้วยนะคะว่าตัวเดลิกเองเนี่ยเป็นนักเตะที่มีวุฒิภาวะ มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยม ก็น่าจะทำให้เขาเป็นผู้นำในแผงเกมรับได้เป็นอย่างดี รวมถึงโอกาสในการเป็นกัปตันทีมในอีกหลายปีข้างหน้าด้วย ความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษ ภาษาดัตช์ภาษาเยอรมันเนี่ยก็สามารถพูดได้อย่างคล่องแคล่วด้วย แล้วตอนที่เขาอายุ สิบเก้า ปีตอนเป็นกัปตันทีม อาแจ็กซ์ นั่นก็สามารถพา อาแจ็กซ์ เข้าสู่รอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ด้วย การขายเดลิกจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างรุนแรง ก็ไม่รู้ว่าเสียงนี้จะไปถึงหูของประธานสโมสรหรือเปล่านะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามตามรายงานเขาบอกว่าทางแมนยูเนี่ยเสนอสัญญา ห้า ปีให้กับมัตไทเดลิก แต่ว่าตอนนี้เจ้าตัวก็รับใช้ทีมชาติฮอลแลนด์ แล้วก็เพิ่งจะผ่านเข้ารอบ แปด ทีมไปสำหรับเกมการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ข้ามไปที่จาดอน ซานโชกันบ้างนะคะ เข้าไปดูที่เว็บไซต์สโมสรก็มีภาพของซานโชสวมเสื้อเจอร์ซี่ตัวใหม่อยู่ แต่ว่าหน้าตาก็ดูจะไม่ค่อยอินสักเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ค้นพบว่ามีการขอโทษณเวลานี้นะคะ แต่ว่ามีรายงานว่าตัวเขาเองเนี่ยกำลังตั้งเป้าที่อยากจะย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสหลังจากที่เทนฮากได้ทำงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป คือ status ของซานโชกับแมนยูตอนนี้ถ้าขายต้องขายขาด แล้วก็ตั้งราคาประมาณ สี่ สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโรนะคะ ปัญหาก็คือว่ามันไม่มีทีมไหนที่สู้ค่าตัวนี้ได้เลย ก็มียูเวนตุสเองเหมือนกันที่กำลังจับตามองสถานการณ์ของซานโชอย่างใกล้ชิด แต่ว่าเขาก็ไม่พร้อมที่จะซื้อเหมือนกัน ถ้าทำได้ก็จะเป็นดีลยืมตัว แต่ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าซานโชเองเนี่ยอยากจะย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสมากที่สุดนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่เกิดขึ้น เพราะว่าอดีตผู้จัดการทีมอย่างมาซิเมโน อเลกรีเนี่ยตอนนั้นก็อาจจะใช้ระบบเกมรับใช้ สาม ห้า สอง เราก็เลยรู้สึกว่าซานโชอาจจะไม่ได้เหมาะกับแผนดีลนั้นก็เลยไม่ได้เกิดขึ้น สุดท้ายซานโชก็ไปยืมตัวกับดอร์ทมุนด์อย่างที่เราได้เห็นผลงานในช่วงที่ผ่านมานะคะ แต่ถ้าพูดถึงยูเว่มันก็ยังมีอีกทางที่มีโอกาสเป็นไปได้อย่างเช่นดีลสลับตัวเฟเดริโก เคียซ่าที่ตอนนี้ก็เหลือสัญญากับยูเว่อีกหนึ่งปีนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้บรรลุข้อตกลงอะไรเพิ่มเติม ก็มีโอกาสที่จะถูกขายไปในช่วงซัมเมอร์ ก็อาจจะเป็นดีลสลับขั้วหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก แต่ก็ต้องดูว่ามันจะสามารถเกิดขึ้นได้ไหม ในช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยมี Official ใดๆออกมานะคะ เพราะว่ามันก็ติดกับยูโรติดโคปาอยู่ด้วย หลังจากนี้เราน่าจะเห็นความชัดเจนกันมากขึ้น แต่ว่าแมนยูก็ยังมีข่าวดีนะคะสำหรับทางฝั่งทอมฮีตันที่เพิ่งจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีกหนึ่งปีด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็อายุ สามสิบแปด ปีแล้วเจ้าตัวเองมีสโมสรอื่นสนใจนะ แต่ว่าก็เลือกที่จะอยู่กับปีศาจแดงต่อไป แล้วก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ พร้อมที่จะทำทุกหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายสำหรับซีซั่นหน้าที่จะมาถึงก็แสดงความยินดีกับทอมฮีตันนะคะ นี่ก็เป็นนักเตะ homegrown อีกหนึ่งคนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดนี้คือโอปอ all in ที่เอาข่าวมาฝากกันนะคะ ไปก่อนละ บ๊ายบาย